ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมนี่เป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายแล้วของ exercise หนึ่งนะครับผมในส่วนของคลิปนี้เราจะมาทำ Bill of Material กันนะครับ อ่าอย่างแรกก่อนเลยเราต้องเอ่อให้ค่า property ของแต่ละชิ้นส่วนที่เราได้นำเข้ามาของในไฟล์ assembly นะครับผม เราต้องกำหนดค่าต่างๆเอาไว้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือเปิดไปที่ Robot Hand ด้านซ้ายนะครับผม คลิกเข้าไปนะครับผมแล้วกดคลิกขวานะครับผมไปที่ property นะครับ แล้วเราจะทำการ edit นะครับผมไปที่ edit ตัวนี้ อ่าแต่เราจะสามารถ edit ค่าต่างๆได้นะครับผม ซึ่งเราก็ทำตามในตัวหนังสือของเราเลย ซึ่งหนังสือบอกว่าตัว Robot Hand Chassis นี่นะผมให้เปลี่ยนชื่อ จะเป็น หนึ่งร้อย นะครับผม หนึ่งร้อย Robot Hand Chassis หนึ่งร้อย แล้วก็ dash หนึ่งร้อย แล้วก็ dash นะครับ อ่า Robot Hand Chassis เว้นวรรค ในช่อง description นะผมเราก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผม description ก็คือการอธิบายเพิ่มเติมนะครับผมก็คือส่วนนี้คือ Robot Hand Chassis number part คือ หนึ่งร้อย หลังจากนั้นผมใน assembly type of bomb นะครับผมให้เราเลือก simple นะครับแล้วกด confirm โอเคครับ ตัวต่อไปนะผมคือ ก็ผมไปที่ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ foot support นะครับผม ตัวนี้ไปที่ property นะครับ แล้วก็กด edit ที่เราต้องตั้งตัวนี้ผมคือ ศูนย์ห้า foot sub เอ่อ left foot support นะครับผม แล้วก็เติมเข้า left เข้าไป L E F T เว้นวรรคตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ description แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ชิ้นเลขนี้คือ ศูนย์ห้า แล้วกด confirm โอเคผมเรียบร้อยผมไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือตัว mirror part นะครับผมตรงนี้ เราต้องเปลี่ยนเขาให้เราเปลี่ยนเป็นตัว ศูนย์หก นะครับ กด edit ไปผมเปลี่ยน ศูนย์หก ลบคำว่า mirror ทิ้งนะครับผม แล้วก็ใช้คำว่า ศูนย์หก right นะครับผม right ที่ไว้ด้านขวา R I G H T นะครับผม description ก็ใช้คำว่า right foot support นะครับผม part number คือ ศูนย์หก กด confirm ไปครับผม โอเคผมหลังจากนั้นอย่าลืม save นะครับผมกด save document เข้าไป confirm รอ save นะครับ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บเราสามารถเช็คได้โดยการกดคลิกขวาตรงนี้ผมเราใช้คำว่า check in นะครับผม แล้วก็เช็คกันเลยเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ อัปเดตใหม่นะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมเราจะไปทำ bill of material กันนะครับผม เรากดคลิกขวาที่ A chassis แล้วจะมีคำว่า bill of material ตรงนี้นะผมกดคลิกเข้าไป แล้วตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกที่ standard template นะครับผม ตรงนี้กดคลิกเข้าไปนะครับผม แล้วให้เราเลือกใช้คำว่า เอ่อแบบ profile cutting range to angle นะครับ กดคลิกแล้ว confirm จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้มานะครับผม โอเคครับผมเราจะขยายตรงนี้ออกมาดู เป็นอย่างนี้ครับผมเราก็ตรวจสอบดูงานของเรานะผมใช่งานตัวนี้ไหมอ่าใช่เป็น representation detail อะไรเรียบร้อยสปุ๊บก็ confirm ไปครับ จะขึ้นหน้าตารางหน้าตารูปร่างนี้มา ผมจะปิดนี้ไปก่อนนะ โอเคผมตรงนี้นะผมจะมี สอง ช่องตรงนี้ที่ว่างเอาไว้คือ part หนึ่ง part หนึ่งอันนี้คืออันนี้ผมทำเกินมานะผมอันนี้ไม่ต้องสนใจ เราตรงนี้นะผมตรงนี้คือ stop page ของผมที่ผมสร้างขึ้นมา แต่เรายังไม่ได้ตั้ง number page แล้วก็ description นะผมให้เราเปลี่ยน number page ของเราเป็น ศูนย์ สาม dash stop page นะครับผม แล้วก็ตั้ง description ว่า stop page นะครับผม ตัวใหญ่ นะเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้เปลี่ยน number part เป็น ศูนย์ สาม นะครับผมอ่าเรียบร้อยแล้ว โอเคครับผมหลังจากนั้นนะครับ ผมจะกดที่ขวาตรงนี้เพื่อให้มัน add column มานะครับผม คอลัมน์ที่ผมจะ add เข้ามาก็คือตัว part number นะครับ เพื่อการให้แสดงถึงว่า part number นั้นมีเอ่อชิ้นส่วนไหนเป็น part ยังไงบ้างอ่าขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งตัว part number ของเราผมจะอยู่ใน general นะครับผมนี่ part number ตัวนี้กดคลิก confirm ไปจะแสดง part number เข้ามา number ร้อยคือตัว assembly number ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการ เราสามารถเพิ่มอื่นก็ได้ตามที่ต้องการผม add column เข้าไป เราต้องการใช้เป็น mass นะครับผมเพื่อตรวจสอบค่าน้ำหนักต่างๆนะครับผมเรากดไปที่ dimension แล้วก็จะมี mass ขึ้นมา มันจะคำนวณ น้ำหนักออกมาให้เราเองนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับอย่าลืมกด save นะครับผม save ให้เรียบร้อยนะครับผม กดมาตรงนี้ อย่าลืม check in นะครับ check in เพื่อให้มันอัปเดตข้อมูล โอเคครับผมเรียบร้อยผมนี่ก็จบแล้วผมสำหรับวิธีการสร้าง Bill of Material นะครับ ขอบคุณมากครับ